ในปี สองพันยี่สิบห้า กระแสข่าวสารในแวดวงการทหารทั่วโลกและในประเทศไทยได้ให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งกับเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงต้นแบบรุ่นใหม่ที่ถูกขนานนามในวงการว่า F สามสิบหก Kingsnake ซึ่งเป็นเครื่องบินที่หลายฝ่ายเชื่อว่ามีศักยภาพเพียงพอที่จะเข้ามาแทนที่เครื่องบินขับไล่ F สิบหก Fighting Falcon รุ่นเก่าหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยที่มีการพูดถึงความเป็นไปได้ในเชิงยุทธศาสตร์ว่าอาจจะเลือก F สามสิบหก เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นต่อไปเพื่อทดแทนฝูงบิน เอฟ ห้า อี F และ F สิบหก เอ ดี เอฟ ที่เริ่มทยอยปลดประจำการลงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า หลายคนอาจตั้งข้อสงสัยว่า F สามสิบหก Kingsnake มีความน่าสนใจอย่างไรเหตุใดถึงถูกจับตามอง และจะมีความเกี่ยวพันอย่างไรกับกองทัพอากาศไทยในอนาคตอันใกล้นี้ สำหรับจุดเริ่มต้นของ F สามสิบหก Kingsnake นั้นเกิดขึ้นจากแนวคิดของบริษัท Lockheed Martin ที่ต้องการสร้างเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ซึ่งมีต้นทุนที่ต่ำกว่า F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ แต่ยังคงรักษาขีดความสามารถด้านความเร็ว พิสัยการโจมตี ความคล่องตัว และเทคโนโลยีล่องหนที่สามารถใช้งานได้จริงในสภาพแวดล้อมการรบยุคใหม่ เป้าหมายหลักของโครงการนี้คือกลุ่มประเทศพันธมิตรเดิมของสหรัฐอเมริกา ที่ยังคงมีฝูงบิน F สิบหก รุ่นเก่าอยู่ในปัจจุบัน สำหรับประเทศไทยนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากองทัพอากาศไทยมีประสบการณ์ยาวนานกับเครื่องบินขับไล่ตระกูล F สิบหก ตั้งแต่ยุคบล็อก สิบห้า เอ ดี เอฟ จนมาถึงปัจจุบันที่ยังคงใช้งานรุ่น เอ็ม แอล ยู หรือ Midlife Update ที่ผ่านการปรับปรุงสมรรถนะแล้ว แม้ว่าจะยังคงมีศักยภาพในระดับหนึ่งแต่ก็มิอาจปฏิเสธข้อเท็จจริงว่าเครื่องบินเหล่านี้เข้าสู่ปลายอายุการใช้งานแล้ว และยิ่งเมื่อพิจารณาถึงความเปลี่ยนแปลงของภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและอาเซียนที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดจากปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขยายอำนาจของจีน ความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ หรือแม้แต่ภัยคุกคามใหม่ในรูปแบบไซเบอร์และโดรนก็ตามทำให้กองทัพอากาศไทยต้องเริ่มมองหาทางเลือกในการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่เพื่อคงไว้ซึ่งศักยภาพในการปกป้องน่านฟ้าและรักษาอธิปไตยของชาติ F สามสิบหก Kingsnake ถูกนำเสนอให้เป็นตัวเลือกสำรองของหลายชาติที่อาจไม่มีงบประมาณมากพอจะจัดหา F สามสิบห้า แต่ก็ต้องการเครื่องบินที่ก้าวข้ามศักยภาพของ F สิบหก อย่างชัดเจนทั้งในด้านเทคโนโลยีและขีดความสามารถในสนามรบจริง เครื่องยนต์ที่ใช้กับ F สามสิบหก เป็นจุดขายที่สำคัญมากเพราะ Lockheed Martin ได้เลือกใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อยสิบเก้า ที่เป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับ F ยี่สิบสอง Raptor ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและความทนทานต่อสภาพแวดล้อมการรบสูงมากทำให้ F สามสิบหก สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค สองจุดสอง หรือราวๆ สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยบินไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ทะเล ซึ่งครอบคลุมการปฏิบัติการในทุกภูมิภาคของไทยได้สบายๆ ทั้งยังสามารถปฏิบัติการร่วมกับฐานทัพในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศบ่อยครั้งเหมือนเครื่องรุ่นเก่าๆอีกทั้ง F สามสิบหก ยังสามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง แปด ตำแหน่งทั้งในส่วนอาวุธภายในลำตัวและภายนอกลำตัว รองรับขีปนาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกลแบบ Beyond Visual Range บี วี อาร์ ทั้งรุ่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ที่ใช้อยู่เดิมไปจนถึง เอ ไอ เอ็ม สองร้อยหกสิบ เจ เอ ที เอ็ม ที่กำลังพัฒนาให้มีพิสัยไกลกว่าและระบบนำวิถีที่ล้ำหน้าขึ้นไปอีก นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการติดตั้งขีปนาวุธโจมตีภาคพื้น เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด เอช เอ อาร์ เอ็ม เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เจ เอ เอส เอส เอ็ม หรือแม้แต่ระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม อีกด้วยทำให้ F สามสิบหก เป็นเครื่องบินที่ครบเครื่องทั้งการสกัดกั้นป้องกันภัยทางอากาศและการโจมตีเชิงรุกภาคพื้นดิน ระบบเรดาร์ของ F สามสิบหก ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งโดยจะติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำมากขึ้น อีกทั้งยังมีระบบการประมวลผลข้อมูลที่ทำงานร่วมกับ เอ ไอ ช่วยให้การตัดสินใจของนักบินมีความแม่นยำ รวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับสัญญาณศัตรูจากระยะไกลหรือการหลบหลีกอาวุธนำวิถีจากคู่ต่อสู้ เทคโนโลยีล่องหนที่ติดตั้งกับ F สามสิบหก เป็นแบบ stealth design รุ่นใหม่ที่ผสมผสานระหว่างความลู่ลมกับวัสดุดูดซับสัญญาณเรดาร์ ทำให้สามารถลดโอกาสในการตรวจจับจากฝ่ายตรงข้ามได้ดีขึ้นกว่า F สิบหก หลายเท่าโดยยังคงจุดเด่นเรื่องความคล่องตัวและความเร็วเอาไว้อย่างครบถ้วน ส่วนคอกพิทภายในของ F สามสิบหก ถูกออกแบบใหม่หมดเป็นระบบดิจิตอลคอกพิทเต็มรูปแบบที่แสดงผลผ่านจอภาพแบบสัมผัสและระบบ holographic interface ทำให้นักบินสามารถสั่งการได้ง่ายขึ้น ไม่ซับซ้อนรองรับการทำงานร่วมกับ เอ ไอ Companion Pilot ที่ช่วยประเมินสถานการณ์สนับสนุนการต่อสู้แบบเรียลไทม์ ช่วยลดภาระงานของนักบินให้น้อยลงและเพิ่มโอกาสรอดชีวิตในสถานการณ์จริง สำหรับประเทศไทยนั้นแม้จะยังไม่มีการประกาศใดๆอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับ F สามสิบหก Kingsnake แต่จากแนวทางยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศในช่วงที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าประเทศไทยต้องการรักษาความเป็นกลางแต่พร้อมที่จะเสริมกำลังเพื่อป้องกันประเทศในทุกสถานการณ์ การเลือกใช้เครื่องบินจากสหรัฐอเมริกา จึงยังคงเป็นตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้สูงเนื่องจากความสัมพันธ์อันยาวนานและความคุ้นเคยกับระบบสนับสนุน อะไหล่บุคลากรและศูนย์ซ่อมบำรุงที่มีพร้อมอยู่แล้ว ในขณะที่การจัดหา F สามสิบห้า อาจเกินงบประมาณและยังติดข้อจำกัดในบางด้าน F สามสิบหก จึงเป็นทางเลือกที่ลงตัวมากที่สุด ทั้งในด้านราคาสมรรถนะและการบูรณาการเข้ากับโครงสร้างที่มีอยู่เดิม อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ไทยถูกจับตามองว่าอาจเป็นลูกค้ากลุ่มแรกของ F สามสิบหก คือความจำเป็นในการปรับเปลี่ยนฝูงบินใหม่เพื่อให้สามารถปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรในภูมิภาคได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในบริบทที่ไทยเองก็เข้าร่วมการฝึกซ้อมทางทหารร่วมกับสหรัฐอเมริกา เป็นประจำอยู่แล้ว เช่นการฝึกคอบบราโก หรือการฝึกผสมทางอากาศกับญี่ปุ่น เกาหลีใต้ออสเตรเลีย สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ต้องอาศัยเครื่องบินขับไล่ที่มีมาตรฐานใกล้เคียงหรือเทียบเท่ากับพันธมิตรตะวันตก ในมุมของยุทธศาสตร์ระดับชาติหากไทยมี F สามสิบหก เข้าประจำการจริงจะช่วยยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันน่านฟ้าได้อย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะเมื่อประสานกับระบบเรดาร์ตรวจจับสมัยใหม่และขีปนาวุธนำวิถีที่สามารถสกัดกั้นศัตรูได้จากระยะไกล ทำให้ไทยสามารถรักษาความมั่นคงของน่านฟ้าและอธิปไตยได้ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงการเพิ่มศักยภาพในการคุ้มครองเส้นทางการบินเชิงพาณิชย์และทรัพยากรทางทะเลที่สำคัญของชาติในยุคที่ภัยคุกคามทางอากาศมีความซับซ้อนมากขึ้นทุกวัน นอกจากนี้ยังช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาคมโลกว่ากองทัพไทยพร้อมรับมือกับสถานการณ์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามจากรัฐชาติหรือการก่อการร้ายสากล แต่ในขณะเดียวกันโครงการ F-36 เองก็ยังคงเป็นเพียงแนวคิดต้นแบบ ยังไม่มีการผลิตจริงหรือประจำการในกองทัพใดๆ แม้แต่สหรัฐอเมริกาเองทำให้ระยะเวลาที่ไทยจะสามารถจัดหาได้นั้นอาจต้องรอถึงช่วงหลังปี สองพันสามสิบ หรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับทิศทางนโยบายของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา และความต้องการของตลาดอาวุธในกลุ่มพันธมิตร การจัดหาอาจใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ห้าถึงเจ็ด ปีหลังจากโครงการได้รับอนุมัติให้ผลิตจริง ดังนั้นในช่วงเวลานี้ไทยอาจยังต้องใช้งาน F-16 เอ็ม แอล ยู และ แจส สามสิบเก้า ไกรเพน ซี ดี ควบคู่กันไปก่อน สุดท้ายนี้ F-36 Kingsnake เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุค Next Gen Air Combat อย่างแท้จริงและแม้ว่าจะยังไม่เกิดขึ้นจริงในวันนี้ แต่ก็นับเป็นตัวเลือกที่น่าจับตาสำหรับกองทัพอากาศไทย หากต้องการยกระดับขีดความสามารถและคงไว้ซึ่งดุลอำนาจทางการทหารในภูมิภาคอย่างยั่งยืนและมั่นคงต่อไปในอนาคต